ตอนนี้มีโอกาสสูงมากครับที่ราคาทองคำจะทะยานพุ่งสูงขึ้นที่มีการประเมินว่าราคาทองคำจะพุ่งสูงถึง สี่พันเก้าร้อย นะครับ เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรืออาจจะพุ่งไปถึง ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อออนซ์นะครับเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะการต่างประเทศวันนี้เราก็มาอยู่นอกสถานที่ นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนนะฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องสงครามนะฮะเปิดฉากใหม่ที่ละล้าละลังมานาน ระหว่างสหรัฐอเมริกากับเวเนซุเอลานะครับซึ่งแน่นอนจะทำให้ทองพุ่งสูงขึ้นแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวข้องกับอิหร่าน ที่มีการเรียกร้องระบอบกษัตริย์ให้กลับคืนมา
แพร่คลิปยันมาดูโรถูกประกบพาตัวลงจากเครื่องบินลำหนึ่งณฐานทัพอากาศสจวตในรัฐนิวยอร์ก เมืองที่ทางรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ บอกว่าประธานาธิบดีเวเนซุเอลารายนี้จะถูกดำเนินคดีตามข้อกล่าวหาค้ายาเสพติด อย่างไรก็ตามขณะเดียวกัน ผู้นำอเมริกากลับแสดงท่าทีไม่ผลักดันฝ่ายค้านเวเนซุเอลาก้าวสู่อำนาจ แต่อยากร่วมมือกับรองประธานาธิบดีของมาดูโรแทน รายงานข่าวรอยเตอร์สคาดหมายว่ามาดูโรจะถูกนำตัวขึ้นศาลในแมนฮัตตันนัดแรกในวันจันทร์ที่ ห้า มกราคม เพื่อเผชิญคำกล่าวหาสมคบคิดค้ายาเสพติด รัฐบาลทรัมป์กล่าวหาบ่อยครั้งว่ามาดูโรกำกับดูแลเครือข่ายอาชญากรรมขนาดใหญ่ในเวเนซุเอลาที่เกี่ยวข้องกับค้ายาเสพติด แม้จากการประเมินภายในของหน่วยความกรองสหรัฐคลางแคลงใจต่อคำกล่าวอ้างดังกล่าว ประธานาธิบดีทรัมป์บอกในวันเสาร์ที่ ห้า มกราคมว่า สหรัฐจะบริหารเวเนซุเอลาและขุดเจาะทรัพยากรน้ำมันอันมหาศาลของประเทศแห่งนี้ หลังตะครุบตัวนิโคลัส มาดูโร ผู้นำฝ่ายซ้าย พาออกนอกประเทศ ระหว่างปฏิบัติการทิ้งบอมถล่มกรุงกาลากัส คำแถลงของทรัมป์มีขึ้นไม่กี่ชั่วโมง ตามหลังการโจมตีสายฟ้าแลบ ซึ่งระหว่างนั้นกองกำลังพิเศษของอเมริกาได้เข้าจับกุมตัวมาดูโรและภรรยา พร้อมกับปฏิบัติการถล่มทางอากาศ เล็งเป้าเล่นงานที่ตั้งต่างๆ ทั้งในและรอบๆเมืองหลวง มาดูโรถูกคุมขังในเรือนจำนิวยอร์ก ทรัมป์เผยสหรัฐจะบริหารเวเนซุเอลา ประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรแห่งเวเนซุเอลา ถูกคุมขังในเรือนจำนิวยอร์กแล้ว เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากหน่วยรบพิเศษของสหรัฐจับกุม และนำตัวเขาออกจากประเทศ หลังการโจมตีกรุงการากัสครั้งใหญ่ ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวว่า เวเนซุเอลาจะอยู่ภายใต้การบริหารของสหรัฐอย่างมีประสิทธิภาพ การประกาศของประธานาธิบดีสหรัฐเกิดขึ้น หลังจากการโจมตีอย่างรวดเร็วในช่วงก่อนรุ่งสางวันเสาร์ สาม มกราคม ซึ่งหน่วยคอมมานโดจับกุมมาดูโรและนางซิเลียฟลอเรสภรรยาของเขา ขณะที่การโจมตีทางอากาศถล่มหลายจุดในและรอบๆกรุงการากัส นายมาดูโรและภรรยาถูกนำตัวขึ้นเรือและต่อด้วยเครื่องบิน ซึ่งได้เดินทางถึงฐานทัพอากาศแห่งชาติสจวตในรัฐนิวยอร์ก ห่างจากแมนฮัตตันไปทางเหนือประมาณ เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ก่อนถูกนำตัวไปยังศูนย์กักกันเมโทรโพลิแตน ซึ่งเป็นสถานที่กักกันของรัฐบาลกลางในย่านบรุกลิน ซึ่งทั้งคู่จะถูกนำตัวขึ้นศาลในข้อหาค้ายาเสพติดและอาวุธ
จีนประณามสหรัฐโจมตีอธิปไตยเวเนซุเอลา ชี้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ จีนออกแถลงการณ์ประณามสหรัฐหลังโจมตีเวเนซุเอลา และจับกุมตัวประธานาธิบดีมาดูโร พร้อมกับภริยา และกำลังส่งตัวทั้งสองไปยังสหรัฐเพื่อดำเนินคดี จีนรู้สึกตกใจอย่างยิ่งและขอประณามอย่างรุนแรงต่อการที่สหรัฐใช้กำลังอย่างโจ่งแจ้งต่อรัฐอธิปไตย และการกระทำต่อประธานาธิบดี นิโคลัส มาดูโร โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุในโพสต์บน X การใช้อำนาจที่เหนือกว่าเข้าครอบงำดังกล่าวของสหรัฐ ถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและอธิปไตยของเวเนซุเอลาอย่างร้ายแรง ทั้งยังคุกคามต่อสันติภาพ และความมั่นคงในภูมิภาคละตินอเมริกาและแคริบเบียน จีนคัดค้านเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด เราขอเรียกร้องให้สหรัฐปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ รวมทั้งวัตถุประสงค์ และหลักการของกฎบัตรสหประชาชาติ และยุติการละเมิดอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศอื่น โฆษกระบุ
รัสเซียจี้สหรัฐชี้แจง หลังโจมตีเวเนซุเอลา จับกุมประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร กระทรวงต่างประเทศของรัสเซียเรียกร้องให้สหรัฐชี้แจงทันที ต่อกรณีการโจมตีทางทหารในเวเนซุเอลา และข่าวเรื่องการจับกุมตัวประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร พร้อมกับภริยาของเขาแล้ว และกำลังนำตัวทั้งสองไปดำเนินคดีในสหรัฐ กระทรวงต่างประเทศของรัสเซียระบุในแถลงการณ์ว่า เรามีความกังวลอย่างยิ่งต่อรายงานที่ว่าประธานาธิบดีมาดูโรแห่งเวเนซุเอลาและภริยาถูกบังคับให้นำตัวออกนอกประเทศ ระหว่างการกระทำอันก้าวร้าวของสหรัฐในวันนี้ กระทรวงต่างประเทศของรัสเซียระบุในแถลงการณ์ เราขอเรียกร้องให้มีการชี้แจงสถานการณ์นี้โดยทันที ทางการรัสเซียระบุด้วยว่า การกระทำดังกล่าวหากเป็นความจริง ถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของรัฐเอกราชอย่างไม่อาจยอมรับได้ เพราะการเคารพอธิปไตยถือเป็นหลักการสำคัญของกฎหมายระหว่างประเทศ
อ่วมแน่เขมร ท่องเที่ยวนครวัดเสียมราฐเงียบเชียบแม้เป็นช่วงไฮซีซั่นผลจากความขัดแย้งกับไทย เดือนธันวาคมปกติแล้วเป็นช่วงเวลาพลุกพล่านที่สุดของฤดูการท่องเที่ยวช่วงฤดูหนาว นักท่องเที่ยวไม่ได้เพียงเพลิดเพลินกับปราสาทต่างๆของกัมพูชา แต่ยังได้สัมผัสสภาพอากาศที่เย็นสบายกว่าเดิม ยกเว้นแต่ฤดูหนาวนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ความขัดแย้งกับไทยกำลังสร้างความหวาดกลัวแก่ผู้มาเยือน และส่งผลกระทบอย่างหนักแก่ภาคการท่องเที่ยวของกัมพูชา โดยเฉพาะนครวัดและเสียมราฐ ตามรายงานของ Travel More แพลตฟอร์มออนไลน์ด้านการท่องเที่ยว ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่น่ากังวลดังกล่าว มีขึ้นแม้ว่าสถานการณ์ในเสียมราฐยังคงอยู่ในความสงบ เช่นเดียวกับจุดหมายปลายทางด้านวัฒนธรรมอื่นๆ อย่างเช่น พนมเปญ จังหวัดแก๊บ และตามชายฝั่งต่างๆ วิถีการท่องเที่ยวยังคงปกติ รถบัสและรถไฟแล่นบริการตามเดิม สนามบินนานาชาติทั้งพนมเปญเตโช และเสียมราฐมิได้ประสบปัญหาความปั่นป่วนด้านเที่ยวบินใดๆ แม้กระทั่งบินไปยังกรุงเทพก็ตาม อย่างไรก็ดี แม้โรงแรมยังเปิดตามปกติ แต่เมืองและวัดวาอารามทั้งหลายในตำนานยังคงเงียบเชียบทั้งที่เข้าสู่ไฮซีซั่นแล้ว โดยในเดือนพฤศจิกายน จากข้อมูลพบว่ามีนักเดินทางขาเข้ามุ่งไปยังเสียมราฐลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และบริษัทนำเที่ยวบางราย พูดถึงขึ้นมีความเป็นไปได้ที่นักท่องเที่ยวจะลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว จีถูกจุด เขมรโอดไทยยึดเรือลำหนึ่งซึ่งต้องสงสัยลักลอบขนน้ำมันไปยังกัมพูชา โวยละเมิดสิทธิเสรีภาพการล่องเรือ เหตุการณ์ที่กองทัพเรือไทยยึดเรือลำหนึ่งซึ่งต้องสงสัยลักลอบขนน้ำมันไปยังกัมพูชา ได้ก่อความสงสัยจากพวกนักวิเคราะห์ทางกฎหมาย และประชาคมภาคธุรกิจกัมพูชา เกี่ยวกับความเคารพของไทยที่มีต่อกฎหมายระหว่างประเทศ และสิทธิการเดินเรือ ตามรายงานของเขมรทูเดย์เมื่อวันเสาร์ที่ สาม มกราคม เขมรทูเดย์รายงานว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอ่าวไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม โดยเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์เข้าสกัดเรือเล็กลำหนึ่งห่างจากเกาะเสม็ดไปทางใต้ราวๆ ห้าสิบ ไมล์ทะเล ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร เจ้าหน้าที่ไทยระบุว่าเรือลำดังกล่าวไม่แสดงชื่อเรือ เลขทะเบียน หรือประดับธง รวมถึงไม่เปิดใช้งานระบบแสดงตนเองอัตโนมัติหรือ เอ ไอ เอส มีลูกเรือ ห้า รายจากพม่าและกัมพูชาอยู่บนเรือ เรือลำนี้ถูกพาไปยังฐานทัพเรือสัตหีบเพื่อทำการสืบสวนเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ขณะที่เจ้าหน้าที่ไทยบอกว่าการสกัดดังกล่าว มีพื้นฐานจากข้อสงสัยเกี่ยวกับการลักลอบขนเชื้อเพลิง และละเมิดกฎหมายทะเลและกฎหมายแรงงานต่างด้าวของไทย
เรื่องของอิหร่านก็ชุมนุมติดต่อกันเป็นวันที่หกวันที่เจ็ดแล้วนะครับการชุมนุมก็เริ่มต้นจากเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ นะครับต่อมาก็มีการก่อการจลาจลนะครับเกิดขึ้นในอิหร่านบริเวณกลางเมืองนะครับมีคนเสียชีวิตไปอย่างน้อยสองรายได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก การชุมนุมครั้งนี้บานปลายไปไกล นะครับถึงขั้นเรียกร้องให้มีการนำระบอบกษัตริย์นะครับกลับคืนมาเพราะนักการเมืองไม่สามารถแก้ไขปัญหาประเทศได้ ต้องการให้พระมหากษัตริย์กลับมาแก้ไขปัญหาประเทศอีกครั้งหนึ่งไม่ต่างจากเนปาล นะครับและอีกหลายประเทศฮะที่เรียกร้องให้ระบอบกษัตริย์นั้นกลับคืนมาคราวนี้เป็นประเทศอิหร่าน
Keep moving, go, go.
¿Escuchaste? Dijeron que agarraron a Maduro, loco, que lo tienen ya.
Late last night and early today, at my direction, the United States Armed Forces conducted an extraordinary military operation in the capital of Venezuela. Overwhelming American military power, air, land, and sea, was used to launch a spectacular assault. And it was a, an assault like people have not seen since World War Two. It was a force against a heavily fortified military fortress in the heart of Caracas to bring outlaw dictator Nicolas Maduro to justice. This was one of the most stunning, effective, and powerful displays of American military might and competence.
In American history. We're going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition. So we don't want to be involved with uh, having somebody else get in and we have the same situation that we had for the last long period of years. So we are going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition. And it has to be judicious because that's what we're all about. We want peace, liberty, and justice for the great people of Venezuela. And that includes many from Venezuela that are now living in the United States and want to go back to their country. It's their homeland. We can't take a chance that somebody else takes over Venezuela that doesn't have the good of the Venezuelan people in mind. We've had decades of that. We're not going to let that happen. We're there now.
ในเรื่องสงครามนะครับที่เปิดฉากอย่างเป็นทางการระหว่างเวเนซุเอลากับสหรัฐอเมริกา ก่อนหน้านั้นสหรัฐอเมริกาได้นำเรือรบนะครับบรรทุกเครื่องบินไปปิดทะเลแคริบเบียน ยึดเรือบรรทุกน้ำมันของทางเวเนซุเอลาอย่างน้อยสามลำที่มุ่งหน้าไปยังจีนและมุ่งหน้าไปยัง รัสเซียนะครับส่งผลทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นดิ่งลง นะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาทำการโจมตีเรือที่แล่นผ่าน ทะเลแคริบเบียนอย่างน้อย ยี่สิบ ลำนะครับทำการโจมตีแล้วก็มีคนเสียชีวิตไปอย่างน้อย แปดสิบแปด รายโดยไม่มีการสอบสวนแล้วก็เผาทำลายเรือเหล่านั้นทั้งหมด ที่ผ่านมามีการเจรจาระหว่างนิโคลัสมาดูโรประธานาธิบดีนะครับของ เวเนซุเอลากับโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่ง เวเนซุเอลานะครับโดยนิโคลัสมาดูโรเรียกร้องว่าจะขอเดินทางออกนอกประเทศ นะครับโดยมีเงื่อนไขว่าต้องให้รองประธานาธิบดีของเขาเข้าดำรงตำแหน่งเป็นรักษาการประธานาธิบดีและครอบครัวเขาก็จะเดินทางอพยพ ไปยังฝั่งของรัสเซียแต่ทรัมป์ไม่ยอมนะครับจึงเป็นที่มาของการแตกหักที่ผ่านมาจีน ที่ผ่านมารัสเซียนะครับก็ต่อต้านการกระทำของสหรัฐอเมริกาเวเนซุเอลากล่าวหาสหรัฐอเมริกาว่ากระทำเยี่ยงโจรสลัดนะครับที่ทำการปล้นสะดม หลังจากเกิดเหตุการณ์โจมตีเกิดขึ้นกลางดึกในวันที่สามมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งที่ตามมา เวเนซุเอลาโดยนิโคลัสมาดูโรออกประณามสหรัฐอเมริกาว่าเป็นการ ปล้นนะครับประเทศเวเนซุเอลาต้องการจะยึดแหล่งน้ำมันและทรัพยากรของทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับการโจมตีครั้งนี้มุ่งเข้าสู่กลางเมืองนะครับใจกลางของเวเนซุเอลา นะครับ โดยการโจมตีครั้งนี้นะครับเป็นการโจมตีกลางดึก นะครับในช่วงเวลาที่คนกำลังหลับกันอยู่ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนฮะเปิดทองมาเนี่ยราคาทองคำน่าจะพุ่งขึ้นแน่นอนเพราะประเทศที่อยู่ติดกับ เวเนซุเอลา แล้วก็ประเทศฝั่งทะเลแคริบเบียน นะครับย่อมจะมีการตุนกำลังอาวุธไว้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งที่ผ่านมาไม่แปลกใจนะครับราคาทองคำร่วงตอนท้ายปีที่ผ่านมาเปิดวันที่หนึ่งก็พุ่งสูงขึ้นเล็กน้อยแล้วก็กลับมาที่เดิม ปรับอยู่ฐานอยู่ที่เดิม นะครับตอนนี้มีโอกาสสูงมากครับที่ราคาทองคำจะทะยานพุ่งสูงขึ้นที่มีการประเมินว่าราคาทองคำจะพุ่งสูงถึง สี่พัน เก้าร้อย นะครับ เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรืออาจจะพุ่งไปถึง ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อออนซ์นะครับเลยทีเดียวนะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกาเปิดฉากอย่างเต็มรูปแบบหลังจากที่สหรัฐอเมริกาอยู่สภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับมีการอัด งบประมาณเข้าไปยัง โลกนะครับโดยการพิมพ์แบงค์เพิ่มสูงขึ้น หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาทำให้อัตราเงินเฟ้อแต่สงครามเกิดขึ้นปุ๊บ ทุกอย่างก็พลิกสถานการณ์ทองคำก็จะแข็งค่ามากขึ้นสหรัฐอเมริกาก็จะได้ขายอาวุธเพิ่มมากขึ้นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาถ้าชนะสหรัฐอเมริกาก็จะได้แหล่งพลังงานในเวเนซุเอลานั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ